สวัสดีครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ นี่ครับ มาเบิ่งความคืบหน้าพี่น้องนะครับ การรื้อบ้านนะครับ รื้อเฮ็ดใหม่นะครับ รื้อถิ่มเลยนะครับ นะครับ เฮาสิเอาใส่รถหกล้อครับ ไปถิ่มทางอื่นนะพี่น้อง บ่ได้เอามาถิ่มแถวนี้หรอกนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ นี่ครับ รื้อออกนะครับ รื้อออกเฮ็ดใหม่เลยพี่น้องนะครับ นี่ครับ เบิ่งความคืบหน้าครับ เศษปูนเศษเหล็กครับพี่น้อง นะครับ อันตราย อันตรายครับ ถ้าใส่คนนี่ โอ้ นี่ครับ คือสิเมื่อยแฮงเลยพี่น้อง นะครับ นี่แหละครับ ความคืบหน้าล่าสุดครับ ใส่เครื่องทุ่นแรงครับ นี่พี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นสิเอารถหกล้อมาเทียบนี่ครับ รถหกล้อมาเทียบนี่นะครับ ก็สิเข้าทางนี้ครับ รถหกล้อเอามาเทียบแล้วก็นะครับ เอาเศษปูนนะครับ เศษอิฐมวลเบาออกไปเด้อพี่น้องนะครับ หลายช่องยูทูบครับ มื้อนี้ก็มาอัปเดตนะครับ บ่ว่าจะเป็นช่องศรีสะเกษสร้างบ้าน บ่าวอีสานนะครับ ป้านาง ลุงเดีย ป้าวัน บ่าวโทนครับ ผมนายชาแนลครับ หลายช่องยูทูบครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาอัปเดตนะครับ ข่าวสารนะครับ การรื้อบ้านนะครับ หลังจากนะครับ ตกลงนะครับ กับพ่อเอกแล้วว่าสิรื้อนี่นะครับ มื้อนี้นะครับก็เตรียมรื้อเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็เอาออกไปแผงหนึ่งนะครับ ก็เหลืออีกแผงหนึ่งครับ ย่านถืกคานนะครับ ผมก็เลยมาบอกนะครับ บอกเพิ่นนะครับ ย่านถืกคาน ถืกคานที่เฮาเฮ็ดขึ้นใหม่ล่ะพี่น้อง คานสองชั้น คานรั้วนะครับ ย่านแมคโครไปจกถืกนะครับ มันสิพังไปอีก ยากอีกพี่น้องนะครับ เป็นไงพ่อใหญ่ ดีบ่ รื้อออกเทื่อเดียวเลยเนาะ อ๋อ คันใหญ่ดีเลย นี่ครับ พ่อของพ่อเอกพี่น้อง เพิ่นมานั่งคุมงานเนี่ย มาเบิ่งแมคโคร คันน้อยๆ มันจกบ่ขึ้นเลย อ้อ นี่แหละครับ ความคืบหน้านะครับ ก่อนสิค่ำนะครับ เก็บให้พี่น้องได้เบิ่งครับ บ่เหลือหยังเลยครับ นะครับ หลังจกออก แต่อย่าให้ถืกรั้วกำแพงใหม่เฮาก็พอพี่น้องนะครับ อันตรายครับ ถ้ารื้อก่อนหน้านั้นของดีเลยครับ พอดีเพิ่นมารื้อตอนกำแพงเกือบนะครับ ก่ออิฐเทคานแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ระมัดระวังเอาครับพี่น้องนี่ครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ หลังจากบ่ได้มาตรฐานนี่ครับ ตามแบบนี่ครับ ก็ได้เปลี่ยนช่างใหม่นะครับ เปลี่ยนช่างใหม่ก็รื้อเลยนะครับ รื้อออกนะครับ รื้อออกเฮ็ดใหม่พี่น้องนะครับ นี่ครับ เอฟซีถามเข้ามาครับว่าเหล็กนี่ครับ ตอนก่อได้เสียบบ่นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง อันนี้ตอนแมคโครเพิ่นรื้อครับ บ่เห็นได้เสียบเหล็กครับ ตอนก่อนี่พี่น้องนะครับ ตอนก่อที่ก่ออิฐมวลเบาครับ จำเป็นต้องเสียบใส่เสานี่ครับ นะครับ อันนี้ตอนแมคโครเพิ่นรื้อออกนะครับ บ่เห็นพี่น้องนะครับ นี่แหละครับ ความเรียบร้อยครับ ตอนนี้นะครับ ได้รื้อเรียบร้อยแล้วพี่น้องนะครับ ความคืบหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ล่าสุดเลยพี่น้องครับ สั่งรื้อเรียบร้อยนะครับ เอาแมคโครรุ่นใหญ่มารื้อเลยนะครับ จั่งสิออก แล้วครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ คลิปนี้ผมก็สิลาพี่น้องไปก่อนนะครับ เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ